พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการเกณฑ์ทหารกันหน่อย ภาพนี้หลายคนพูดถึงกันเยอะนะคะ เพราะว่ามีหลวงพี่มาจับใบดำใบแดง หลวงพี่ได้ใบอะไรทำไมถึงดีดขนาดนี้ไปชมคลิปกันก่อนค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นบรรยากาศจุดคัดเลือกทหารกองเกินประจำปี 2566 นะคะ ที่พื้นที่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา เมื่อสักครู่นี้ใบดำหรือใบแดง
ครับ
ดำโอ้โหหลวงพี่นี่คือ
ประกาศออกมา
แทบจะบินแล้วอะจีวรบินของจริงคุณผู้ชมภาพเนี้ยค่ะ
โอ้โหดู
ย่ามเยิ่มอะไรก็คือเหวี่ยงสุดฤทธิ์นะแล้วก็วิ่งไปนู่นเลยข้างหลัง จนคนที่เขาอยู่ในโรงยิมตรงนี้บอกว่าหลวงพี่ครับ สำรวมหน่อยครับ
สำรวมท่านสำรวมสำรวม
สำรวมหน่อยครับ ซึ่งการคัดเลือกในครั้งนี้นะคะ มีชายที่จะต้องเข้าการคัดเลือกทั้งหมด 383 ราย ในจำนวนนี้จะต้องมีผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นพลทหารทั้งหมด 120 ราย ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่หลวงพี่ท่านนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งหลวงพี่ท่านนี้ชื่อว่าพระภูวนัยอายุ 24 ปีเป็นพระลูกวัดใหม่ศรีสุขตำบลหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมาก ที่มาตรวจคัดเลือกขณะที่กำลังบวชอยู่ เมื่อพระรูปนี้ล้วงลงไปหมายถึงล้วงกล่องนะ
ครับ
ได้มาใบดำปั๊บก็ดีใจกันอย่างมากเลยค่ะ ทีนี้คนที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะฮือฮามาก คนในโลกออนไลน์ก็ฮือฮาตามโอ้โห ท่านจะดีใจขนาดนี้เลยเหรอ
ครับโอ้เพราะจำนวนเนี่ยมันก็จาก 380
เยอะนะเกือบ
เนี่ยเอา120อ่ะ
ครึ่งอ่ะ ค่ะ
ก็ลุ้นอยู่
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่หลวงพี่นะ
ครับ
ยังมีสาวประเภท2อ่ะที่สวยๆอ่ะ สวยมากนะเป็นสีสันของการคัดเลือกเกณฑ์ทหารปีนี้เลยนะคะ
ครับ ครับ